ชมวิถีชีวิตชาวสวนนะครับ ตอนนี้มีเขียวเสวย เนาะ เขียวเสวยก็กินมันๆนะครับ แล้วก็มี มะม่วงที่จะกินกับข้าวเหนียวมูน แต่ตอนเย็นต้องรีบขึ้นบ้านนะครับ เพราะว่ายุงเยอะ อันตราย ตอนนี้เวลาก็6 โมงแล้ว หลังจากเก็บมะยงชิดเสร็จต่อไปก็จะต้องเป็น กระท้อนนะครับ มะยงชิดเสร็จตามด้วยมะม่วง แล้วก็กระท้อน เนาะ วิถีชีวิต ของเกษตรกรนะครับ ทำต่อเนื่องไป เก็บนู้นเสร็จแล้วมาตามด้วยสิ่งนี้ต่อ
แล้วคืนนี้จะกินไม่เมี่ยงเนี่ย
กินดิ
เอาตะไคร้ไป
ส่วนผัก
เดี๋ยวตัด
เก็บผักกินเมี่ยง ผักมันงามมากแล้ว
เดี๋ยวตัดต้นตรงกลางอย่างเงี้ยแดนเวลาเราตัดนึกออกปะ
ฮะ
ให้มันเหลือต้นห่างๆนึกออกปะถ้ามันมี3ต้นเราออกต้นนึงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ให้มันขยายได้
ให้มันออกได้เดี๋ยวคืนนี้เราเอาไปกิน
เจ๊ต้องตัดกลับบ้านด้วยเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจ๊ค่อยตัด
เออ เอาแค่ไปกินแค่กำหนึ่ง
พอไหม3 ต้น 4ต้น
5-6 ต้นเออ 3-4 ต้นก็พอละ อันนี้มะระขี้นกมานี่
ใช่เจ๊ไม่เก็บไปแล้วเมื่อวานนี้ วางอยู่ตรงครัวนี่เที่ยว
เออ ปลูกข้างในนะไม่ได้ข้างนอกเนาะมะระขี้นก
ปลูกข้างนอกไม่ได้กินแดง
ปลอดภัยไว้ก่อน อันนี้ก็สวย Red Oak
เนี่ย เนี่ยตัดไปกินได้แดงนะ
อันนี้อะไรนะน้ำผักน้ำใช่ไหม
ผักเป็ดอะไรเขาเรียก
Water ไหม
อะไรกิน
Watercress ไหม Watercress
เคส
Red Oak อันนี้ Red Oak Watercress Red Oak ต้นเล็กอยู่เลย Red อ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้อายุยังไม่ได้แดนอย่าเพิ่งตัดมัน
เออ Red อยู่ไหมนะเออ
ตัดเฉพาะ
แต่ได้อันนี้นี่
ตัดไอ้ต้นโยงๆเนี่ย
ไอ้พวกนี้นี่
ไอ้พวกนี้ตัดตะไบล่างเด้อ
เออ
เนี่ยเวลาแดนจะตัดแดนดู
อันชื่ออะไรนะเจอันนี้ที่เจกำลังตัดนี่
คอส
เออนี่แหละกินอร่อย เพราะว่าอร่อยกว่าพวก red พวก green อีก
แต่คอสเจ๊มันโยงเจ๊งงมาก คนอื่นเขาจะต้นแบบใบใหญ่ๆของเจ๊มันสูงอย่างเดียวเหมือนแสงไม่พอ
เออมันวิ่งหาแสงวันอาทิตย์
น้ำมันเยอะไป
อันนี้คือ
เนี่ยเรียนอย่างนี้นะตัดอย่างนี้นะ
เคล
ตัดต้นที่มัน
ฮะ
เนี่ย
อาจารย์ไม่ต้องถอนนะตัดให้มันขึ้นใหม่
เออ
ให้มันงอกขึ้นมามันแขนงไง
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่มันแค่ต่อ
ให้มันเหลือขึ้นมา ให้มันเหลือลำต้นหน่อยหนึ่งมันจะได้เหมือนแขนงเวลาเราตัด
เวลาตัดเราตัดต้นที่มันชิด
แต่ว่าก็ไม่ต้องตัดจำมากหลายให้มันแตกออกมาหน่อยนึงอย่างนั้น จะได้เป็นเหมือนพวกแขนงคะน้านะ
เออ
เอาไปกินกับ
โหคะน้านี่เจ๊กินเป็นครึ่งปีเลยนะรอบที่แล้ว
เดี๋ยวไปกินกับ อะไรนะไข่มดแดง
เอาอะไรเอาสะระแหน่ด้วยใช่ไหมไปยำ
ใส่มดแดง
ไข่เนี่ย
ตะไคร้อยู่บ้านในมดเหรอ
ใช่ใช่ลงไปหามันข้างบนนั่น
ไปเก็บตะไคร้มา มันโด่งโย่งโย่มากเลย
เอาพริกขี้หนูสวนขึ้นมาด้วยได้
ตะไคร้นะครับเก็บจากสวน